สวัสดีครับชาวราศีธนูนะครับในเดือนพฤษภาเนี่ย มีเรื่องอะไรต้องเตือนมีเรื่องอะไรที่ดีบ้างมีเรื่องอะไรที่ควรจะหยิบยกมาพูดกันบ้างเดี๋ยวติดตามกันเลยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมชาวราศีธนูนะครับดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสนะอยู่แล้วเพิ่งไปสถิตภพพันธุด้วยนะครับก็แน่นอนว่าตัวท่านช่วงนี้ก็อาจจะมีความมั่นคงมั่งคั่งในเรื่องของบ้านทรัพย์สินและก็รถ นะครับเป็นไปได้ใครที่ยังไม่มีเนี่ยทั้งปีเนี่ยปีครึ่งถึงประมาณมีนาหกหกเนี่ย ท่านก็จะได้ตรงนี้มานะครับก็สู้ๆนะครับก็เรียกว่าต้องเป็นปีของท่านแล้วนะเป็นปีของท่านจริงๆแล้วนะ อ่าเพราะว่าทั้งการงานการเงินค่อนข้างจะมีดาวที่โดดเด่นนะครับ ต่อไปในเรื่องของการเงินนะครับปกติแล้วการเงินจริงๆมันมาตั้งแต่หกสามแล้วเนาะแต่ปลายปีหกสามเนี่ยแต่ด้วยอิทธิพลดาวอื่นมาร่วมมาคุมมาเยอะเหมือนแบบมันหายใจไม่ออกนะครับมันก็ยังทำให้ท่านแบบ มันยังไม่ไม่โฟลว์นะแต่ว่าผมบอกแล้วตั้งแต่ปีหกห้าเป็นต้นไปดาวอื่นมันย้ายไปหมดแล้วก็โฟลว์เลยก็เรียกว่าดีเลยขึ้นแท่นเลยนะครับในเรื่องการเงินก็มั่นคงมั่งคั่งก็คือผ่านความทุกข์มานานแล้วเพราะดาวพระเสาร์ต้องให้ทุกข์ก่อนก็จะให้ความสุขนะแต่ให้ทีก็ให้เยอะนะทุกข์ก็ทุกข์หนักเขาเรียกว่าได้ก็ได้เยอะได้หนักไปเลยนะครับผมการเงินถือว่าโอเคไม่แตะเลยนะครับส่วนเรื่องของสัตว์ช้าดาวพระราหูตอนนี้ไปอยู่ในปุตตะก็แน่นอน พระราหูมันย้ายมาตั้งแต่ช่วงมีนาคมสามสิบเอ็ดมีนาเนี่ยก็ท่านก็ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงสังคมใหม่ๆเจอสังคมใหม่ๆสังคมที่ ไม่เคยเจอก็ได้ไปเจอเรื่องอะไรที่ไม่เคยเจอก็ได้ไปเจอนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจอยู่เช่นกันนะครับก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะแต่เผอิญว่าพอดีดาวพระราหูมาเจอกับดาวพระพุธซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันซึ่งดาวพระพุธเป็นเรื่องของกรรมะบางทีการงานอาจจะยังไม่ค่อยคืบมากนะครับอาจจะยังไม่แบบการงานใหม่ๆอะไรสิ่งใหม่ๆเนี่ย มันยังไม่ชัดเจนมากนะครับดาวพระพุธมาอยู่ตรงนี้นะหรือเรื่องความรักนะครับก็ยังไม่ชัดเจนมากเหมือนกันนะ ต่อไปในเรื่องของพันธุก็บอกไปแล้วว่าดาวพฤหัสมั่นคงแน่นอนและมีดาวพระศุกร์มาคุมร่วมซึ่งเป็น เจ้าเรือนอริก็จริงคืออาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้างแหละอาจจะยังมี อะไรอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเดี๋ยว พอดาวพระศุกร์มันย้ายไปช่วงปลายเดือนพฤษภาซึ่งวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย ผมมองว่าก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีขึ้นแล้วเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องเรื่องช่องนะครับเรื่องของรถนะครับ ยี่สิบห้าพฤษภาครับที่ดาวศุกร์ย้ายไปนะแต่ว่าโดยรวมแล้วปีนี้ดาวพฤหัสมาเดินเป็นจรเป็นดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีเลยนะครับบอกว่าดีไว้ก่อนเลยนะ ต่อไปในปุตตะมีดาวเยอะมากนะครับสังคมใหม่ๆแน่นอนทั้งออนไลน์ทั้งเพื่อนที่เคยรู้จักเพื่อนที่ยังไม่รู้จักหรือคนใหม่ๆจะเข้ามารุมมาตุ้มชาวราศีธนูเยอะมากนะครับเพราะดาวมันอยู่ในภพนี้เยอะนะครับทั้งเป็นเพื่อนในการงานเพื่อน ที่กินดื่มเพื่อนอะไรก็แล้วแต่มาอยู่ตรงนี้เยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยว พอวันที่เริ่มจากวันที่สิบห้าก่อนดาวอาทิตย์จะย้ายไปในภพอริเพราะฉะนั้น ภพอริเป็นเป็นเจ้าเรือนสุภาพวันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำอะไรต้องทำก่อนวันที่สิบห้านะจะดีมากเพราะไม่เช่นนั้นจะค่อนข้างจะไม่ได้รับเครดิตที่ดีเอาว่างั้นเถอะ นะครับ ต่อไปในเรื่องของอริดาวพระศุกร์ตอนนี้ไปอยู่ในพันธุก็บอกแล้วว่าต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านกับที่ที่มันเป็นปัญหากับท่านอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยว ดาวพระศุกร์ก็จะย้ายวันที่ยี่สิบห้าก็น่าจะดีขึ้นน่าจะเป็นไปในทางที่โอเคขึ้นนะครับ ต่อไปดาวปัตตานีเป็นเลขสี่ก็ไปอยู่ในภพปุตตะก็คือสังคมใหม่ๆสิ่งใหม่ๆของท่านก็จะมาอยู่ใน ช่วงนี้นะครับจะได้เจอคนหลากหลายจะได้พบปะนะครับในเรื่องการงานนะครับแล้วก็เรื่องของ อ่า คู่ค้าคู่สัญญาหรือคู่รักนะครับแล้วแต่เนาะ แล้วก็ในเรื่องของคนโสดด้วยคนโสดก็จะได้พบกับคนหลากหลายหลายช่องทางนะครับส่วนมากจะเป็นคนอายุน้อยกว่าส่วนคนมีคู่แล้วกระหนุงกระหนิงกันดีใครอยากมีลูกก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้นะครับผม ต่อไปในเรื่องของมรณะดาวจันทร์ตอนนี้ต้นเดือนอยู่ใน ราศี เมษในภพปุตตะก็คือนั่นแหละเริ่มต้นมาทำออนไลน์ทำสิ่งใหม่ๆก็จะดีนะครับปลายเดือนไปอยู่ในภพอริก็อาจจะซับซ้อนมีปัญหาสักนิดนึงแต่โดยรวมแล้วดาวเป็นดาวที่สั้นๆก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับมีหลักอารมณ์นะเรื่องมรณะหรือสุขภาพบางทีบางวันก็ป่วยบางวันก็ดีบางวันก็ร้ายนะเพราะมันสองวันเคลื่อนทีนะชาวราศีธนูก็แต่ว่าเป็นเป็นป่วยเล็กๆไม่ได้ป่วยใหญ่ๆเหมือนเหมือนเหมือนราศีอื่นนะครับ ต่อไปในดาวของสุภะดาวอาทิตย์ช่วงต้นเดือนก็ยังอยู่ในเรื่องของปุตตะนะครับก็จะมีคนมาสนับสนุนเยอะขึ้นมีคนมาช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูว่างั้นเถอะแต่ว่าก่อนวันที่สิบห้านะใครที่จะไปทำอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับพอหลังมาจากวันที่สิบห้าไปแล้ว นะดาวอาทิตย์ย้ายไปอยู่ในภพอริเนี่ย ก็ค่อนข้างจะมีอุปสรรคปัญหาลำบากอยู่เหมือนกันนะครับผมต่อไปเป็นดาวกัมมะก็บอกไปแล้วตอนนี้ยังอยู่ในปุตตะอยู่ท่านก็มีไอเดียโปรเจกต์เยอะทำอะไรใหม่ๆเยอะสิ่งใหม่ๆเยอะแยะแต่กันตาว่างั้นเถอะส่วนลาภะของชาวราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านครับเป็นเรื่องของเกี่ยวกับบ้านทรัพย์สินนะอยู่ดีก็แบบตัวเลขจากบ้านตัวเลขเลขที่บ้านเลขที่รถอะไรนั่นที่เป็นทรัพย์สินนะ จะนำโชคนำลาภไปทำนะครับส่วนสุดท้ายเป็นดาววินาศ วินาศตอนนี้มากุมอยู่สาช้าก็แปลว่าอาจจะไม่ค่อยได้พบหน้าใครสักเท่าไหร่คือคือมีเพื่อนใหม่ๆก็จริงแต่อาจจะเป็นทางออนไลน์ซะมากกว่า นะครับ แต่เดี๋ยว อ่าเขาเรียกว่าแต่เดี๋ยววันที่สิบแปดนะครับดาวอังคารก็จะย้ายไปอยู่ในภพของสัชะไอจะย้ายไปอยู่ในภพของพันธุเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง ระวังเรื่องความเสียหายในบ้านอยู่ทั้งเกือบทั้งเดือนนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็สรุปว่ายังดีอยู่ทั้งปีครับชาวราศีธนูครับ